ติดตามอัปเดตสภาพอากาศค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ 22 มกราคม 2569 จังหวัดต่อไปนี้รับฝน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 21 มกราคม 2569 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ที่จะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงอากาศหนาวเย็นขึ้นแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดในค่ำวันนี้ 21 มกราคม 2569 พบว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และมีลมหนาวพัดแรง โดยมวลอากาศเย็นชุดนี้จะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะขยับลดลงในวันพรุ่งนี้ 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวันบางพื้นที่ยังมีหมอกปกคลุมและมีหมอกหนาบางแห่งเดินทางสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษแม้อุณหภูมิจะขยับลดลงในตอนกลางวันบางพื้นที่อาจมีอากาศร้อนอบอ้าวเนื่องจากแสงแดดและความร้อนจากดวงอาทิตย์แต่เนื่องจากมีลมหนาวพัดโชยก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างนอกจากนี้อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและพัดเสยขึ้นเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่งผลทำให้ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้ 22 มกราคม มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยบางแห่งรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ตอนกลางที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสทางด้านทิศตะวันออกของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 19-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 4-14 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสอากาศที่เปลี่ยนแปลงขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศพร้อมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงค่อนข้างมากเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางและมีฝนตกบางพื้นที่อีกทั้งลมหนาวจะพัดแรงขึ้นจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 25 มกราคมทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาพรวมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลงรวม 1-3 องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลาง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 26-27 มกราคม 2569 บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เริ่มอ่อนกำลังลงบ้างสำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันระยะนี้ถือได้ว่าอยู่ในช่วงของปลายฤดูหนาวสภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงหลายเหตุปัจจัยอาจเข้ามาส่งผลกระทบให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงบ้างพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ในช่วงวันที่ 25-27 มกราคมฝุ่นละอองและหมอกควันจะกลับมาสะสมเพิ่มมากขึ้นในช่วงดังกล่าวหากจำเป็นต้องทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้นะคะแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารและข้อมูลต่างๆที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ